ทะลุมิติเหรอ
ทะลุมิติมา
เดี๋ยวนะ เรา
สวัสดีค่ะน้อง
เรามีนี่อ่ะ
คนอยู่ใกล้
พี่พลสลับที่กันน้องออกเอาออกมาไว้ข้างพี่
อ่าสวัสดีนะคะ
ไม่เราเราเรากลับไป
อ๋อเดี๋ยวมีถ่ายคลิปไม่เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษด้วยครับ
น้ำตาล
มา
ไม่ถึงเรื่องราว
ไม่มีพี่ปิ่นเนาะ
จริงเหรอ
มาค่ะนับแปดคนน้ำตาล
ความดุดันเรื่องนี้มันจะขนาดไหน
อุ้ย
แค่ซิกแพคก็ดุแล้วอ่ะ
อุ้ยพูดดังมาก ไม่ก็เรื่องนี้มันมันจะดุดันคือมันมีหลายหลายโหมดเหมือนกัน
ค่ะ
ในแง่ของมวยไทยก็คือจะดุดันในสไตล์มวยไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของดราม่าก็เข้มข้นมากๆดุดันมากๆ ความรักเราก็เหมือนกัน
ดุดันเหมือนกันเหรอคะ
เรียกว่าเข้มข้น
อ่าเข้มข้น
เหมือนกันความรักของเนี่ยครับหนุ่มสาวเรื่องของครอบครัวของเพื่อนด้วย
อืมคนจะออกระหว่างที่มันต้องถ่ายทำมันต้องเตรียมตัวแค่ไหนเพื่อที่จะให้ภาพมันออกมาสวย
ก่อนก่อนถ่ายทำก็คือต้องไปเรียนครับ
ใช่ครับว่าเรียนมวยเรียนเข้าคอร์สเรียนมวยท่ามวยให้ถูกต้องครับแล้วก็ฝึกกับต่างชาติบ้างครับผมใช่
คนนี้เขาเตะแรงมากเลยผมเดินผมเดินเข้าไปในยิมก็คือแบบปักปักใครเตะอ่ะโอ้โหอองเหรอ
ค่อนข้างจะบ้า
แล้วผมต้องเข้าฉากกับเขาผมนี่คือหวั่นเหมือนกันนะเตะหนักมาก
กลัวตัวค่ะ
ตัว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
จริงๆพอถ่ายทำมันต้องเล่นจริงหรือเอาแค่ภาพสวย
มันต้องมีความจริงด้วยครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนพอใกล้ๆปุ๊บเราก็ต้อง soft ลงอ่ะ มันจะเหนื่อยกว่าปกติที่เราจะใส่แรงไปเลย
ใช่
มีมีเต็มเต็มมือเต็มไม้เต็มกันบ้างไหมคะ
พลาดบ้างไหม
ก็จะมีครับไม่มี
มีบ้าง
แต่ถ้าใครใครหมายถึงว่าใครเจ็บใครเป็นผู้รองรับไม่สุด
ก็
มันก็มีพลาดกันบ้าง
ผัดกันลองรับผัดกันลองรับครับผม
แต่ถ้าผมเข้ากับนักมวยจริงๆอ่ะ ผมก็คือโดนจริงเหมือนกัน
โอ้
เพราะบางที
เขา
พี่ๆนักมวยคือเขาแบบต่อยจริง ๆ อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ตผมก็โดนจริงอ่ะแอบจุกเหมือนกันอ่า
อย่างออกเป็นไงบ้างนี่เรื่องแรกเลยป่ะ
ใช่ผมเป็นเรื่องแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องต้องเข้าคอร์สหลายคอร์ส train หลายอย่างเลยครับทั้งเรื่อง acting ทั้งเรื่อง action อะไรพวกนี้ครับบวกกับเรื่องมวยไทยด้วยที่แบบต้องเข้าไป train ต้องเข้าไปฝึกมาทั้งทั้งหมด แต่ดีที่แบบเป็นคนดูมวยอยู่แล้วที่เลยแบบพอรู้กติการู้อะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็
train สีผมด้วย
ใช่
นี่เพิ่งไปกัดมา
ที่ผมมันพาไป ใช่ มันเลยดูแบบร้อนแรงขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
ใช่ครับผมเป็นคนผมดำครับ
อย่างน้ำตาลอยู่ในกองเรามึนไหมมึน
ขา
มึนกล้ามมึน
กล้ามมึน
โดนต่อยไหม
โดนต่อยอะอ๋อ ก็คือจะบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยปกติแล้วผู้จัดการเมาผู้จัดการหน่อย
เออ
ผู้จัดการเนี่ยก็จะไปกองสักประมาณแบบ week หนึ่งสอง week อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบชื่อเบิ้ม
เออพูด
ชื่อวีชื่ออะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะไปแบบเบาๆชื่อหน่อง
เออเออ
เออเขาจะเป็นแบบสามสาว power pop girl เรื่องนี้ไปตลอดเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้องนักแสดงนะคะ อยู่ข้างเวทีมวย
เขาอาจจะไปดูพื้นที่ให้ว่าเรายืนตรงไหนเดี๋ยว
เออ
ใช่ เพราะว่านอกจากน้องๆ แล้วก็ยังจะต้องแบบมีทีมนักมวย เพราะว่าเรามีสังกัดไง เราเราเป็นเจ้าของค่ายดังนั้น เราจะมีนักมวยเยอะมาก แล้วนักมวยของเราคัดมาแล้วค่ะ ก็บางทีอาจจะทาน้ำมันมวยไม่ทั่วถึง
ไปช่วยเขาทา
ไปช่วยเขาทา
แรงมาก
จริงๆเราอยู่นี้เราเรามึนไหมน้ำตาลมึนไหมเห็นป้าป้าเป็นเนี่ย
มึน เราเรียกว่าเราจิ้นเขา
โอ้
ใช่ไหมมันเหมือนวายไหม
เหมือนวายนิดนึงเวลาเขาคุกวงในอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเห็นผู้ชายสองคนถอดเสื้อแล้วก็มองมองตากันนะ คือเรา inner ก็คือแบบ
เออว่า
จะจะแบบจะบวกกัน
ตีกันแต่เรารู้สึกว่า ว้าว ร้อนแรง
ระบุมันเป็นยังไงบ้างบอกเขานัวกันเนี่ยถึงว่ามันต้องคุกกันเนี่ย
เข้าใจไหมว่าเวลาแบบว่าหมัดแลกหมัดเหงื่อแลกเหงื่อแล้วมันแบบอะไรเนี่ยเขาเป็นแฟนหนูนะในเรื่องอะ
เรายังอยู่ครบทุก อี พี นะ
ครบทุก อี พี เราเป็นตัวเหมือนกล้องวงจรปิดอะที่เข้าไปไหนแล้วเราจะต้องไปดูสายตาของคุณผู้ชมคือสายตาเราใช่
แต่เราเรื่องย่อสรุปเส้นเรื่องมันเป็นยังไง
ตายแล้ว
เออตายแล้วตายด้วย
ก็สำหรับเรื่องนับแปดนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการกีฬามวยไทยนี่แหละค่ะ คือเป้าหมายของเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเจ้าของค่าย เราก็อยากจะมีค่ายมวย แล้วก็อยากให้วงการมวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ขาวสะอาดปลอดการพนัน เราก็เลยพยายามหานักมวยที่แบบจะมายืนเคียงข้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความคิดเดียวกันมีอุดมการณ์เดียวกัน ซึ่งแต่ละคนในเรื่องนี้ก็จะมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเอง มีความรัก มีความแค้น มีการแย่งชิง มีอุดมการณ์เยอะแยะมากมาย บอกเลยว่าครบรสสนุกมากๆ
พี่เดี่ยวถูก
ครับ
คนดีแน่ๆอีกแล้ว
เรื่องนี้เป็นคนดีครับ
มาจากยุค มาจากยุคไหนครับเนี่ย
คุณท่านจะไปไหนคะ
ขอโทษเรื่องชุดก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีถ่ายคลิปต่อด้วยชุดนี้ แล้วก็เห็นว่าได้มีโอกาสได้แสดงในเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วผมจะเป็นผู้จัดการค่าย
ค่ะ
ที่เติบโตกับมาเติบโตมากับน้องน้ำตาล
ขอแทรกได้ไหม
จ้า
ผู้จัดการค่ายแซ่บมากเรื่องนี้เขาต่อยด้วยอันนี้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อยเยอะครับจะมีคือเรื่องผมเนี่ยอดีตเป็นเป็นนักกีฬา
ค่ะ
เป็นนักมวยของของค่ายคุณพ่อของนางเอกเนี่ยครับแล้วก็เกิดมีการบาดเจ็บอุบัติเหตุต่างๆทำให้ไม่สามารถชกได้ก็เลยผันตัวมาเป็นผู้จัดการค่าย
ค่ะ ค่ะ
เติบโตกันมาก็ดูแลนักกีฬาจัดการแข่งขันอะไรต่างๆ แล้วก็มีจะมีให้เห็นนิดๆว่า
อ่า
รู้สึกรู้สึกอะไรกับนางเอกอยู่บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยอะไรด้วย
สวย
เอ่อด้วยที่การงานด้วยความแบบ จริงด้วยความเป็นแบบเราคุณพ่อเขาดูแลเรามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้คุณกตัญญูอะไรต่างๆเราก็ไม่สามารถจะไปแบบอาจเอื้อมอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะใช่ก็จะมีจะมีส่วนตรงนี้ด้วย
สวยอะเนาะนางเอกอะ
ทัดถูหน่อยทัดถูหน่อย
เอออ่ะน้อง
เอมี่เอมี่
ค่ะ
ตัวลูก
สวัสดีค่ะ เอมี่ อุทานพรนะคะ ก็รับบทเป็นธิดาค่ะในเรื่องนี้เป็นน้องสาวพี่พลค่ะ ก็จะอยู่ในบ้านของพี่พล เป็นครอบครัวของพี่พล ก็จะเป็นแบบ feel feel เหมือนเด็กซนๆแก่นๆแบบว่าที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนให้ไปต่อยมวย แต่ว่าชอบชอบในกีฬามวยรักในกีฬามวยในเรื่องค่ะ ก็อาจจะเป็นเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งต้องรอติดตามค่ะว่าในเรื่องเนี่ยหนูเป็นเส้นยังไงเป็นตัวละครลับแบบไหนแล้วก็ต่อยมวยเหมือนพี่ชายไหม
อ่า
ใช่ค่ะ หนูได้ไปเรียนมวยด้วยค่ะ ก็เรียนค่ายอาจารย์สามารถค่ะ ก็ระหว่างถ่ายทำก็มีเจ็บจริงด้วย ใช่ อย่าง เส้นแบบเส้นเลือดแตกอะไรนิดนึง
ค่ะ
ใช่ไม่นิดนะ
น้องเตะหนักมากครับ
ใช่พี่สามารถบอกว่าถ้าฝึกความแข็งแรงในการรับแบบให้ได้อีกนิดนึงอะคือแบบท่าเขาสวยการออกแรงเขาดีมากไปเป็นแบบนักมวยจริง ๆ ได้เลยอะ
ลองลองเตะที่เดียวดู
โตเลย
น้องเตะได้แต่ผมอายุตอนนี้อาจจะรับไม่ไหว
อ่าน้ำตาล
สุดท้ายน้ำตาลกับพลให้ฝากคนดูว่าคนดูดูแล้ว อยากให้ดูตรงไหนเป็นพิเศษหรือว่า
ดูดูแววตา
ให้ดู
ตาลก่อน
เลยเหรอ
ตาลก่อน
น้ำตาลให้ดูเส้นเรื่องหรือ
เธอจะได้จบ
ให้ดูเส้นเรื่องหรือเส้นเอ็น
เส้นเลือด
เอ็นไหนครับ
เส้นเรื่องต่อยมวย
โอ้ my god my god my goodness
ถ้าพี่โบจะเอาพี่ก็เอานะ
ไม่ติด
เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอ ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับนับแปดนะคะ เชื่อว่าเป็นละครที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ แล้วก็มีความมันในของเรื่องกีฬาในการต่อยมวยอะไรเงี้ยแล้วก็มีความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัว ความรักหนุ่มสาว ความรักแบบเพื่อนอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะที่สำคัญ เชื่อว่าอาชีพนี้อาจจะเป็นแบบอะไรอะอ๋ออาชีพนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนอีกด้วยในการแบบต่อสู้ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ครับพูดได้ดีมากก็ก็ฝากสั้นๆแล้วกันนะครับ ผมก็เป็นข้อคิดของเรื่องนี้นะครับ ผมว่าต่อให้เราล้มกี่ครั้งเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาให้ได้ครับ
ใจมาก
ได้ดูเมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่
ไม่ดูเมื่อไหร่
on air วันแรกนะครับ วันที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ ผมทางช่อง สาม นะครับกดสามสิบสามครับ
ค่ะวันจันทร์อังคาร
ทุกวันจันทร์อังคารครับสองทุ่มครึ่งครับ
ครับ
ลมเราลุก
เราจะลุกอย่างเดียวเลยนะครับ
ดูยังไงเมื่อกี้
ดูยังไง
ไม่ผิดแล้ว
ชอบลุกไหมอะไรนะ
อ่า
ชอบโดน
มือทำอะไรคะมือ
อย่าทำหน้าแบบนี้อย่าทำหน้าแบบนี้ไม่ดี
ชอบโดน
เออ
บ้า
อย่างนี้
ทำไมตอนถ่ายไม่พาเข้ากล้องอย่างเงี้ย
เออ
เนาะ
ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ
ดูไม่ได้ให้ไปต่อยมวยนะดูดูไว้ว่าผู้ชายจะต่อยยังไง
ก็ต่อยอย่างนี้
เดี๋ยวแป๊บพาไปเปิดกองที่
เปิดกล่องที่บางโฮส
เสาร์นี้เสาร์นี้
ตรงนี้ครับ
แล้ว
ครับผม
ก่อนจบเดี๋ยวเราจะให้อ๋องเตะผู้จัดการให้ดูว่าการเตะ
คนบอกว่าเตะแรงใช่ไหมพี่อยากเห็นไง
แต่ว่าผู้จัดการทุกคนมาหมดนะคะ
ใช่ไหม
ยกเว้นบางคน
แล้วคนนี้ไปไหนคนนี้อยู่ที่ไหน
ไปไหนไม่รู้
บอกว่าอยู่ไหน
บาร์โฮส
ผมไม่พูดนะ ผมไม่พูดนะ